โรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองแซง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสาม คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย ยี่สิบแปด คน นักเรียนหญิง ยี่สิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด ห้า คน แบ่งเป็นชาย สาม คน หญิง สอง คน ภายใต้การบริหารงานของนายสำราญบุญเกิด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีเจริญธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย นางสาวอัมพรรุ้งอิน นายปริญญาพวงสุข นางสาวรวิพรปานศิลา นายประสิทธิ์จุ้ยเนตร วิสัยทัศน์ วิชาการดีเทคโนโลยีก้าวหน้างาม สง่ามารยาทน้อมนำศาสตร์พระราชา อัตลักษณ์ วินัยดีมีจิตอาสา เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาดบรรยากาศวิชาการ โรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมได้บูรณาการวิธีการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรูปแบบ CNT CHAINAT Model ในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง Co-Integrate การบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียนได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนภายในชุมชนที่เข้มแข็ง บ้านวัดโรงเรียนและภาคีเครือข่ายอันได้แก่กลุ่มสตรีแม่บ้าน บ้านดอนจันทร์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดอนศรีนวล สถานีตำรวจภูธรห้วยงูเทศบาลตำบลหนองแซงให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆและการระดมทรัพยากรในการจัดการศึกษาภายในโรงเรียนให้มีคุณภาพ สอง เนสซารี การพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการจำเป็น โรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ จากโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อลดปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูไม่ครบชั้นเรียน และเสริมการเรียนรู้ประสบการณ์จากคลังเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่เรียนรู้ได้ช้าส่งเสริมที่เรียนดีและดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การ์ตูนเดอะไดอารี่กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม สาม Trust สร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดศรีเจริญธรรม เป็นผู้ที่มีคุณธรรมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทุ่มเทและอุทิศเวลาให้กับทางราชการ ได้รับการยอมรับ เกิดความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากชุมชน ภาคีเครือข่ายและหน่วยงานภายนอกผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีจิตอาสาเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมจนเป็นที่ประจักษ์ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดศรีเจริญธรรม คิวที่หนึ่งด้านนักเรียนคุณภาพ โดยมีเป้าประสงค์คือเด็กชัยนาทชาญฉลาดผุดผาดด้วยคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาคุณภาพชีวิต นักเรียนมีสมรรถนะที่สำคัญตรงตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนและสอดคล้องกับการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนในระดับชั้นปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัย ทั้งทางด้านอารมณ์สังคมสติปัญญาและร่างกาย นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีมีการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพและทักษะชีวิตการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะและสมรรถนะและการเตรียมความพร้อมเพื่อการประกอบอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสามารถดำรงชีพอย่างมีคุณภาพในอนาคตภายภาคหน้า ควบคู่กับการมีคุณธรรมและจริยธรรมอันพึงประสงค์สามารถน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบและศาสตร์พระราชาเข้ามาสู่ตนเองได้ คิวที่สองด้านครูคุณภาพ ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่งประพฤติและปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมของวิชาชีพ สุภาพเรียบร้อยและเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอดทนอดกลั้นเสียสละและอุทิศเวลาเพื่อทางราชการจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่อย่างต่อเนื่อง มีศักยภาพในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning มีการส่งเสริมภูมิปัญญาให้กับนักเรียน เทคโนโลยีและนวัตกรรม คิวที่สี่ด้านโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมมีระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็ง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีความเสมอภาคและความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน มีความคล่องตัวและความหลากหลายตามบริบทของพื้นที่ มีมาตรการในการป้องกันการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต เอส ที่หนึ่งโรงเรียนมาตรฐาน โรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ได้รับการยอมรับ บุคลากรทุกคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบประกันคุณภาพภายในเป็นอย่างดี และตระหนักเห็นคุณค่าของระบบประกันคุณภาพภายใน บุคลากรทุกคนผู้ปกครองและชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมีบทบาทร่วมกันในการจัดการเพื่อขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเข้าสู่มาตรฐานสากล อีกทั้งมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศให้มีความครบถ้วน เอื้อต่อการนำข้อมูลไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการบริหารงานของโรงเรียนตามหลักการกระจายอำนาจ มีการส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรอย่างเปิดกว้างทางการสื่อสาร